เอาละครับสวัสดีชาวยูทูบทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Freefire กันอีกเช่นเคยนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่กันในนี่ ด่านที่ว่าชื่อว่าเพชรมาเนียนะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่เราจะใช้ เจ้าคู่หูหรือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะฮะ มาลงแข่งนั่นเองนะฮะก็ความรู้สึกก็จะคล้ายๆกับเกมนี้ชื่อเกมว่า Fall Guys นั่นเองนะฮะ เนี่ยฮะตามนี้เลยฮะคือความรู้สึกเหมือน Fall Guys มากเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า Fall Guys เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูเลยแล้วกัน
ไปโอ้โหมาเป็นแบบว่าอันดับต้นๆอันดับแบบต้นเรื่องเลยเดี๋ยวไม่น่ามาทางนี้เลย
ก็จะประมาณนี้แหละฮะทุกคนนะ ตามนี้นะฮะ เฮ้ยโอ้โหกดไม่ติดกดกระโดดไม่ติดทุกคน ไม่เอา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 ไม่ เฮ้ยรอดรอดเว้ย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 เอาเรื่องว่ะรอดว่ะเอ้ย เอาเรื่องว่ะได้ว่ะเอาว่ะวิ่งต่อไปคุณทุกคน โดด โดด จังหวะนี้ว่าไงต้องตามแมวไปแล้ว ไอ้ลืม ไม่ได้เล่นมาประมาณ 5-6 วันหรือหลายหลายวันแล้วนะฮะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วมั้งทุกคน ผมไม่ได้เล่นมาเนี่ย ซึ่ง ผมไม่รู้แล้วว่าเอ้ยรอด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 เหรอวะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ฮะซึ่งมันจะมีทั้งหมดประมาณสัก4รอบมั้งทุกคน ที่ผมดูมานะที่ผมเคยเล่นมานี่น่าจะประมาณมาทั้งหมดประมาณ4รอบนะทุกคน ตอนนี้ขอผ่านด่านตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ ขอข้ามไปตรงที่อ้ายข้ามไปตอนผ่านเลยดีกว่าทุกคน เอาเรื่องข้ามมาแล้วข้ามมาได้ ข้ามเฉยว่ะ รอดว่ะ รอดเฉยเลย เราได้เราอยู่ได้ที่8นะทุกคน เราได้ในรอบ8คนนะ ตอนนี้เราได้ที่8แล้วได้แต้มมาประมาณ7แต้มนะทุกคน เดี๋ยวเรารอดูแบบด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคน ด่านที่2ก็คือ Rockin' Roll โอ้โหด่านนี้ผมโคตรเกลียดเลย ผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมโคตรเกลียดเลยเพราะอะไร มันวิ่งยากไงทุกคนคือมันต้องกิ้งไปกิ้งมาแบบเนี้ยทุกคนดูดิ เนี่ยคือแบบ ตามนั้นนะฮะ มียางโดดดิ เอาว่ามีแผ่นกั้น รอดด้วย รอดด้วยรอด รอดรอดรอดเฉยรอดได้ไงโหรอดได้อย่างปาฏิหาริย์ว่ะเอ้ย เฮ้ยวิ่งแถวกลางดิรออะไรอ่ะ <laughs> สลักแกนโกงนี่ว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยโอ้โหตกอีกแล้วทุกคน เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห เอาดิไอ้ไปไปไอ้ไอ้รอดรอดเฉย ไอ้ไม่รอด เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหนี ตรงนี้มันต้อง ไอ้รอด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 คนตอนนี้ต้องรอครับ ไปจ้า เอาเรื่อง เอ้ย เอาว่ะทุกคนตอนนี้ รอบนี้มาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะทุกคนรอบนี้ ว่ามีคนตามมาได้ว่ะเอ้ยเช็ค มันรอดไปได้นะ โอ้ รู้สึกดูแล้วมันมึนหัวนะ คือมันรู้สึกแบบมันมึนหัวเป่งเลย เย้ยโอ้โห นิดเดียวเองอะ เดี๋ยวขอเอาใหม่ขอเอาใหม่โอ้โหที่3เลยกู เฮ้ย เฮ้ยต้องรอดโอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยแมวรอดยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันโปรนี่หว่า pro player นี่หว่า เอาเว้ยรอดแล้วเว้ยที่5ว่ะ อยากได้ที่4อ่ะทุกคน โอ้ยที่3ด่านที่3ก็คือด่านเหยียบน้ำแข็งถ้าเราเหยียบน้ำแข็ง เรายืนตรงไหนตรงนั้นมันจะละลายนะทุกคนนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยฮะ เราต้องเหยียบให้มันนี่ฮะ เราต้องเหยียบเพื่อให้ที่จะให้ศัตรูนั้นกลับลงไปไม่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 ฉันจะไม่อยู่ลำพังแน่นอน ไม่เอ้ยเอ้ยโอ้โห ที่เรียบร้อยแล้วฮะเหลือแมวฮะ แมวว่าไงจังหวะนี้ เอาแมวค่อยไต่แล้วไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะได้ที่10ได้อันดับ13ได้มาบวก8ส่วนด่านที่แล้วผมได้ประมาณ17นะฮะด่านที่3นะไอ้ด่านที่2เนี่ยผมได้ประมาณ17แต้มนะทุกคน มาฮะด่านที่4อ๋ออันนี้ผมรู้แล้ว คือเราต้องดูคือวิธีแบบนี้นะฮะคือเราต้องดูเงาจากพื้นนะว่ามันหล่นจากตรงไหนเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยอย่างเช่นเนี่ยของขวัญมันจะหล่นมานะฮะ เราต้องหลบให้มันดีๆนะฮะไม่งั้นเราจะทับแล้วก็ตายได้ เนี่ยฮะแบบนี้แหละฮะมันจะหล่นมาแบบนี้แหละ เนี่ยฮะ มันจะอยู่ข้างหน้าเราเลยนะฮะ ตอนนี้เรียบร้อยไป2ฮะ มาวะเอาเรื่องมาตอนนี้ ไอ้โอ้โหใกล้แล้ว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  โอ้โหเบียดเอ้า เอ้า ได้ไงอ่ะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวได้เหรอ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหที่มากันอยู่ขอบ มันเล่นกันอยู่ขอบ สงสัยพวกนี้เล่นบ่อยนะเนี่ย ผมดูจากทรงแล้วเนี่ย อ้าวแพนด้าไม่รอดแล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะ <laughs> ได้ที่11ได้มาแต้มบวก10นะฮะ ทั้งหมดเราได้มา โอ้เราได้ที่10เราได้ที่8นะทุกคน โอ้ดีจังเลย แต้ม42แต้มนะฮะ มาฮะ เรามากับรอบที่2นะฮะ เรามากับเกมที่2แล้วเราก็มาเจอกับด่านนี้อีกแล้วครับทุกคน หรือก็คือ Rockin' Roll นั่นเองนะฮะ ด่าน Rockin' Roll มันจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย ไป จังหวะนี้เอาว่าไง จังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้เพลง Fall Guys อย่างนี้ต้องขึ้นมาแล้วมั้งนี่ เพลง Fall Guys ต้องมาแล้ว เฮ้ยแมวดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอ้โหชิเร็วจัด ชิเร็วจัด โอ้โหโคตรเร็วเลย โอ้ โดนตบ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถือว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้รอดด้วย เอ้ย เอ้ย มาวะ มาวะ เกือบแล้ว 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 เฮ้ยรอดเฉย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่รอดได้ไง <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนเล่นแบบ วิถีโกงฮะ เอาเรื่องฮะ เอาเรื่องว่าไงตัวนี้ว่าไง ลิง เบกอน และเอ้ย ข้ามได้ไงอ่ะ เฮ้ย พูดไปเล่นน่ะ ข้ามได้เฉยเลย เฮ้ย ลิงที่หนึ่งเหรอ บ้าน่า บ้าน่า ลิงที่หนึ่งเหรอ พูดไปเล่น เอ้า <laughs> กำลังพูดเลยว่าลิงที่หนึ่งเหรอ อ่ะ เฮ้ย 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 เด้งกลับมาได้เว้ยเอ้ย แน่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันขึ้นได้หรือเปล่า ไปแล้วจ้า รอด้วย รอด้วย เอาแล้ว เข้าไปแล้ว5คนนะฮะ ตอนนี้ ก้าวไม่ได้วะ เอาเรื่อง มาวะ มาวะ รอบนี้ มาวะ จังหวะนี้ว่าไง เอ้ย เย้ ดีใจกับหมีน้อยหน่อย เหลือต้อง37วิ เดี๋ยวเราไปดูด่านที่2เลยดีกว่า ไป let's go มาต่อกับด่านที่2ฮะ ก็คือด่าน Tracking Time ด่าน Tracking Time นี่จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ ข้างหน้ารู้สึกว่ามันจะเป็นบันไดนะทุกคนนะ ไอ้ตกกันละนาว ไอ้ที่มันอยู่ข้างบนเหรอ ไม่เห็น ไอ้รอด รอดด้วย ไอ้วิ่งดิเอ้ยได้เว้ย ได้เฉยวะได้วะมาวะ เอ้า อะไรวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเรามา เราต้องโดดให้สุดให้อย่าหยุดเลยนะครับผม เอ้ยรอดแล้วเว้ยจังหวะนี้เราต้องมาทางไหนเอ่ย เราต้องมาทางนี้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตรงนี้คุ้นๆ มาต่อเลยดีกว่า มาเลยครับมาดิครับกลัวอะไรล่ะกลัวอะไรล่ะมาดิ มาดิอ่ะ รออะไรล่ะจังหวะนี้ไปต่อไปต่อไปต่อไปดิไปดิจังหวะนี้ว่าไงโอ้โหรอดเฉยว่ะ โอ้สบายว่ะโอ้โหโคตรง่าย โอ้โหทุกคนโคตรง่ายอ่ะผมบอกเลยว่า ผมหลับตาวิ่งยังได้อ่ะทุกคนนะ ผมว่าวิ่งทางนี้ยังจะดีกว่าเยอะเลย เร็ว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 อุ้ยอุ้ยรอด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 เอา คิดว่ารอดแล้วอีกนิดไอ้เชี่ยเกือบแล้วทุกคน เอาว่ะตรงนี้ว่าไงตรงนี้ก็มาดิครับชิวๆไป โอ้โห ผมหลับตาวิ่งยังวิ่งได้อะทุกคน ไม่อยากจะคุยแค่นั้นแหละ นะเดี๋ยวผมหลับตาให้ดูเลยเนี่ยเนี่ยผมปิดตาอยู่เนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะคุยโม้อ่ะ เอาดิเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเห็นไหมวิ่งแป๊บเดียวมาถึงด่านนี้แล้วอ่ะ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นไอ้นี่นะนี่ไงล่ะ โอ้ต้องวิ่งอ้อมนี่เอง โอเค โอเค จังหวะนี้ว่าไงจังหวะนี้เอ้ยโอ้โหได้ว่ะ ได้ว่ะทุกคน จังหวะนี้ว่าไงอย่าโดดลงหลุมเอ้ยเกือบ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 แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียว ไอ้ยี่แมวแสง ไม่ยอมให้ไปหรอกหน้า โถชิวๆจัดครับน้องๆว้าย เอาดิ เอาดิ เอาดิมาดิครับโอ้ ขอละขอผ่านไปเถอะ เขาเข้าไปแล้วสองคนน่ะ เออเออ เออ เออเอ้ยผ่านเว้ย กูลืมดูเวลา โธ่ อะไรครับนี่ อุ้ยโอ้โหบทขยี้อีกแล้วผมว่าผมต้องเล่นริมแล้วว่ะ เห็นคนอื่นเขาเล่นริมผมต้องเล่นริมแล้วล่ะว่ะ ผมว่าอย่างนี้ เห็นไหมส่วนมากเขาจะเล่นกันตรงริมกันทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะเห็นไหมเขาจะเล่นริมกันอย่างเยอะเลย เห็นไหมคือเขาจะยืนกันริมๆกันทั้งนั้นเลยฮะ งั้นผมเล่นริมด้วยแล้วกันถ้างั้นก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เอาวะ เราต้องดูเงาที่พื้นด้วยนะฮะว่ามันจะหล่นตรงไหนถ้ามันหล่นแถวขอบเราก็จะวิ่งหลบ นะฮะตามนี้นะ เอาวะ เสียละเสียละเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว รอดไปเว้ย รอดเว้ย โอ้ก็ชิวๆวะ ไอ้เชี่ยละ เอาไอ้เชี่ยลิงรอดเฉย เนี่ยไอ้ลิงเนี่ยรอดเฉยเลย เนี่ยรอดเฉยเลย โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ โห เกือบแล้วลิง แม่งอย่างแม่นนะดูดิ อ้าวตายแล้ว <laughs> อุตส่าห์อวยซะอย่างดี อะไรวะเนี่ย โอ้ได้ที่6ได้ที่6จากแต้ม12ได้ไหม ได้มา12แต้มมั้งผมลืมว่ะ ไม่ได้ดูมัวแต่ดูแต้มไอ้นี่อยู่ ผมว่าเล่นไต่ขอบดีกว่าว่ะถ้าเล่นแบบนี้ เฮ้ยหล่น มีคนเล่นขอบมีคนเล่นขอบ เอาเรื่องว่ะรอบนี้ โอ้โห คิดว่าจะรอดได้อีก เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โห ผมว่าผมต้องเล่นวิ่งขอบว่ะ อย่างนี้ต้องเล่นวิ่งขอบว่ะทุกคน ผมว่ายังไงก็ต้องได้แล้วแหละวิ่งขอบแบบนี้ เอาว่ะมีคนเล่นขอบเหมือนผมเลยว่ะเอาว่ะทุกคนจังหวะนี้ว่าไง ดูนี่จะมีคนรอดหรือเปล่าไม่รอดทั้งหมดเลยเว้ย <laughs> ไอ้ที่สองว่ะเฮ้ยได้ว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาดิโอ้โหที่5ทุกคน ชิดคุกนี่ไงไอ้ลิงที่6ผมได้ที่5เฉย โอ้โห อ่ะงั้นก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันก่อนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ see you again บ๊ายบายจ้า